ตอนนี้น้องก็ยังซึมอยู่ค่ะ ต้องคอยป้อนอาหารให้น้องนะคะ ยังลุกเดินไม่ค่อยไหวค่ะ ไม่มีแรง เขาก็ได้แต่นอน คุณหมอเขาบอกว่าให้หาที่อุ่นๆให้น้องนอนนะคะ แม่วาก็เอาที่นอนเก่าน้องมาวางไว้ น้องก็เข้าไปนอน ซึมค่ะ แม่วาก็ได้แต่ภาวนาให้ยาที่คุณหมอฉีดให้ไปทำให้อาการน้องดีขึ้น แต่ตอนนี้น้องก็นี่ค่ะ เหลือง คุณหมอเขาบอกว่าน้องจะเหลืองซีด เขาขาดเลือดเยอะนะคะ เลือดจาง จะเหลืองมากเลยค่ะ ตามตัวน้อง น้องจะเป็นแมวที่ไม่ค่อยโตกว่าเพื่อนนะคะ จากพี่น้องตอนมาด้วยกันก็มีน้องมงคล น้องทองคำ แล้วก็น้องสิริเนี่ยแหละค่ะ ที่มาด้วยกัน ชุดเดียวกันที่แม่วาช่วยมานะคะ น้องสิรินี่เขาจะตัวเล็กกว่าเพื่อน แม่โอ้ยนอนลูกนอนนะคะ อึ๊บ โอ้ย หมดแรง นอนลูกนอนนะ ไม่ลุกนะครับ ตัวน้องจะเล็ก เพราะปกติแล้วเมื่อก่อนเขาก็กินเก่งนะคะ โอ้ยไม่ไป เข้าไปในรังอีก นะคะ อึ๊บ ไม่นอนไม่เดินลุกไม่เดินนะ เดินก็ไม่ค่อยไหวค่ะล้มแม่วาก็ขอภาวนาให้น้องดีขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้มองดูแล้วน้องโรยแรงมากเลยค่ะ คืนนี้ก็คงจะต้องลุกดูน้องทั้งคืนนะคะ เพราะว่าดูท่าทางแล้วน้องเขาเหนื่อยเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พาน้องไปหาคุณหมออีกวันนะคะ คุณหมอนัดไว้ นอนซมอย่างนี้แหละค่ะ ท่านใดเมตตาจะอุปการะค่ารักษาพยาบาลน้อง ติดต่อ ได้นะคะ เดี๋ยวแม่วาจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เมตตาน้องสิริด้วยนะคะ พรุ่งนี้ต้องไปพบคุณหมออีกค่ะ